สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผม BossPC นะครับวันนี้ก็มารีวิวคอมพิวเตอร์ราคาสุดคุ้มอีกเช่นเคยนะครับสำหรับสเปคนี้นะครับ CPU Core i สาม สิบสอง หนึ่งร้อย F สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสาม นะครับเรียกได้ว่า CPU ตัว i สาม ตัวนี้ครับเป็น generation ล่าสุดจากทาง Intel ที่ผลิตออกมาแล้วนะครับไม่มี i สาม ตัวไหนที่จะมาต่อกรกับตัวนี้แล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เทพที่สุดในตระกูล i สาม แล้วนะครับผมแล้วก็ RAM แปด จิก DDR4 Bus สามพันสองร้อย นะครับแล้วก็การ์ดจอเป็น RX ห้าห้าศูนย์ สี่ จิก DDR5 นั่นเองนะครับมาพร้อมกับ SSD ก็คือความจุนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบ จิก Power Supply ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์จาก Tsunami Case CAX7 จากทาง Tsunami นั่นเองมาพร้อมกับจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว Full HD ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ระบบถนอมสายตา ไอ พี เอส ไร้ขอบด้วยสั่งเครื่องพร้อมจอนะครับก็ราคาเครื่องนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ ราคาหน้าจอ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ เครื่องพร้อมจอรวมกันเป็นเท่านี้ครับ อ่าโอเคสั่งเครื่องพร้อมจอก็จะได้เมาส์คีย์บอร์ดครับ Nubwo เอ็น เค เอ็ม สามศูนย์ศูนย์ ตามนี้นะครับมีทั้งสีขาวและสีดำแล้วก็แผ่นรองเมาส์แบบยาวนะครับสำหรับสเปคนี้ได้ของใหม่ทั้งหมดเลยรับประกันสามปีจากร้าน BossPC นั่นเองเดี๋ยวจะรีวิวเกมให้ดูถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับอ่าโอเคครับเกมแรกครับ พับ จี ครับ PlayerUnknown's Battlegrounds นะครับผมมาดู setting เกมเกมนี้กันก่อนนะครับผมว่าเราปรับการตั้งค่ายังไงนะครับอันนี้ปรับเป็น very low ทั้งหมดนะครับแต่ว่าภาพเนี่ยเป็น Full HD หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นั่นเองนะครับ อ่าโอเคมาลองเล่นกันนะครับ หกสิบ เฟรมโดยประมาณ ห้าสิบหกสิบ เฟรมนะครับ อย่าลืมนะครับว่าทุกส่วนในเครื่องนี้สามารถอัปเกรดได้นะครับ CPU RAM แต่จริงๆผมมองว่าถ้าอัพเป็นสัก RAM สิบหกก็โอเคละเครื่องนี้ อ่ะก็ประมาณนี้ครับก็แรมกินอยู่ประมาณหกจิกกว่าๆนะครับแล้วก็ ซี พี ยู ก็ทำงานอยู่แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับการ์ดจอก็ทำงานเต็มที่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ปรับ very low เล่นลื่นแน่นอนครับ พับ จี นะคนเยอะๆออๆกันบวกๆนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด ถ้าใครอยากปรับ setting ดีกว่านี้ก็เพิ่มแรมเป็นสิบหกแล้วกันนะครับก็น่าจะปรับ medium เล่นได้อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลองผมลองปรับให้ดูเลยเลยดีกว่าว่าปรับกลางเนี่ยมันจะเล่นได้ดีสักขนาดไหนนะอันนี้ very low นะขึ้นไปเป็น medium เอาเป็น high เลยแล้วกันลองดูค่าสูงสูงทั้งหมดเนี่ยมันจะเล่นได้ประมาณไหนนะครับ พับ จี ปรับสูงนะในงบ หมื่นเจ็ดพัน อนาคตไปต่อได้นะครับ อันนี้ปรับสูงทุกอย่างนะครับสามสิบกว่าเฟรม สามสิบกว่าเฟรมถ้าใครฝืนเล่นน่ะถามว่าเล่นได้ไหมมันก็มันก็เล่นได้นะ มันก็เล่นได้สามสิบกว่าเฟรมอะแต่ว่ามันจะมีมันมันไม่ลื่นแค่นั้นเองพูดกันตามตรงนะครับ ราคานี้นะครับผม แต่ว่ามันดีราคานี้มันดีในอนาคตนะครับอนาคตมันอัปเกรดได้ อ่ะตามนี้อันนี้คือปรับปรับสูงนะครับสามสิบกว่าเฟรม ปะ ปรับกลางสิเหลือกี่เฟรมอ่า medium medium ทั้งหมด medium ทั้งหมดก็ยังอยู่ประมาณสามสิบกว่าเฟรม นะแต่ความลื่นมันก็ลื่นขึ้นมา นิดหน่อยครับนิดหน่อย อ่ะโอเคตามนี้ครับสำหรับ พับจี ครับไปดูเกมอื่นต่อครับอ่าโอเคครับมาดู Valorant กันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็มาดูที่กราฟิกครับปรับเป็น High ทั้งหมดนะตามนี้นะครับแล้วก็จอเป็น Full เอช ดี ครับไปลองเล่นกันโอ้สองร้อยเฟรมครับมีให้เห็นนะครับเนี่ย frame rate ดูที่มุมขวาบนนะครับสองร้อยกว่าเฟรมร้อยกว่าเฟรมครับไปปลาย ตามจังหวะของเกมนะครับตามจังหวะไป สองร้อยเฟรมแรมกินอยู่ประมาณเกือบเกือบหกจิก อ่า ซี พี ยู ใช้ประมาณราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้แม่นเว้ย Valo นี่ลื่นปื๊ดแน่นอนครับร้อยกว่าเฟรมสองร้อยกว่าเฟรมครับตามจังหวะของเกมมันในเล่น deathmatch นี่ดูคนครับเต็มสล็อตนะครับนี่ อ่ะ Valo ประมาณนี้ครับเอาว่าเล่นได้ลื่นๆแน่นอนนะครับไร้ซึ่งปัญหาแน่นอนใครไปเล่น Valo นี่ stream ได้ด้วยนะสเปคนี้นะครับผมอ่าโอเคครับจัดไปครับอ่าโอเคครับอยู่กับ FiveM ครับ มาดู setting ครับเกมเกมนี้นะครับไปที่กราฟิกครับ ปึ๊บ นี่ครับปรับเป็น Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับแล้วก็การตั้งค่าอื่นๆนะครับพวก texture shader shadow อะไรพวกนี้ก็เป็น normal ทั้งหมดอะไรไม่จำเป็นก็ปิดทิ้งไปนะครับแต่ภาพก็ยังสวยอยู่นั่นเองนะตามนี้ปรับเป็น normal คือปานกลางนั่นเองนะครับไปครับ โอ้มองท้องฟ้าหนึ่งร้อย สี่สิบกว่าเฟรมนะครับพ่อแม่พี่น้องครับยังรู้ครับเฮ้ยนี่มันป้ายอะไรครับเนี่ยโอ้โห เอช เค นี่มันร้าน BossPC นี่ว่าตอนนี้เราก็อยู่กันที่ในประเทศ First Class นะครับผม สมาชิกตอนนี้ก็ออนไลน์อยู่ที่แปดสิบกว่าคนเพราะว่าตอนนี้มันตอนกลางวันครับมันเลยยังไม่ค่อยมีใคร on เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมไปเบิกรถดีกว่า เฮ้ยเครื่อง หมื่นเจ็ดพัน อนาคตอัปเกรดได้ทุกส่วนนะครับ ได้ของใหม่หมดประกันสามปีเล่น FiveM ได้ขนาดนี้นะครับผม อาร์ สามสิบสองอันไหนวะ เอาละ อาร์ สามสิบสอง นี่ นี่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในร้านนี้ครับ โอ้ดูร้านนี้ครับอย่างเปียครับใครสนใจคอมนี่ก็มาซื้อที่นี่ได้นะครับผม ปั๊บ นี่ครับใครหาสเปคอะไรอยู่นะครับค่ายแดงค่ายเขียว นะครับมีหมดครับที่นี่นะครับ หมื่นห้าหมื่นหก เอฟ พี เอส ไม่ตกเล่นได้นานๆก็จะลื่นไหลก็ต้องที่นี่ที่เดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูเหมืองดีกว่าว่าแบบมีมีคนมีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ่าลองขับรถขับอะไรให้ดูนะครับ นี่ครับใครเอาไปเล่น FiveM ครับ หมื่นเจ็ดพัน เอาอยู่ครับ ห้าสิบหกสิบเฟรมในเมือง นะห้าสิบหกสิบเฟรมในเมือง ตามจังหวะของเกมไป อันนี้เฟรมเริ่มไหลมาแล้วเริ่มชันชานเมืองแล้วครับตอนนี้มาที่เจ็ดสิบเฟรม แปดสิบเฟรม เจ็ดสิบเฟรมแปดสิบเฟรมโดยประมาณนะครับ เก้าสิบเฟรมครับ เก้าสิบกว่าเฟรมเกือบเกือบร้อยเฟรมครับตอนนี้เก้าสิบห้าเฟรม แล้วแต่จังหวะของเกมอะว่ามันมันไปเจอจุดโหลดตรงไหนอะไรตรงไหนยังไงนะครับมันแล้วแต่คนเขียนสคริปต์ด้วยนะครับว่าเขาทำมาให้มันเป็นในรูปแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูอะไรครับโอ้นี่มันป้าย BossPC ลื่นครับ ลื่นปื๊ด นะครับถือว่าโอเคนะ ถ้าถ้าเพิ่มแรมสิบหกจะจะดีกว่านี้นะครับเพราะว่า ไอ สาม เจ็ดสิบสอง ตัวนี้ก็เป็นตัวแรงที่สุดแล้วณตอนนี้นะครับ เฮ้ยมีรถที่แรงกว่านี้ไหมวะ ไม่ขโมยตังค์แม่เติมวะทำไมเอารถคิดทูดคิดทูดมาใช่ เอ้เดี๋ยววันนี้ครูดาวทาวเขาจะมีการประมูลรถนะ ไออีโวยมพูนี่ว่าที่เราไปขโมยรถมันมาจำได้ปะ เออ เดี๋ยวผมจะเหินตรงนี้ครับแล้วผมจะชนคนตายให้หมดครับ เฮ้ยไว้ช้าก็ไว้หน้าลิงอ่ะ อ่าโอเคครับตอนนี้เราอยู่เมืองครับตามนี้นะครับผม ร้อยกว่าเฟรมครับอยู่เมืองพื้นที่มีคนนะครับตรงนี้ อ่ะตามนี้ครับ FiveM ก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครคิดว่าไม่พอใจ frame rate น้อยไปก็อย่างที่บอกครับเรามีหลายสเปคหลายราคาแต่อย่าลืมโฟกัสที่ราคาด้วยว่าเครื่องนี้มันราคาแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะครับพี่น้องครับ อ่าโอเคครับฝากไว้ด้วยครับกับ FiveM ครับผมอ่าโอเคครับ Forza Horizon ครับมาดู setting เกมเกมนี้ครับเดี๋ยวให้ดูกันทั้งค่าภาพสวยมากครับ อ่าไปที่ อ่าวิดีโอนะครับผมแล้วก็ไปที่ Advanced ตรงนี้ โอเคก็เป็น medium คะกับ low นะครับ medium คะกับ low อ่ะเดี๋ยวเราไป test กัน อ่ามาดูกันในเกมนะครับ โอ้ยภาพยังแจ่มอะ ภาพแจ่มจริงครับ Forza ครับ Forza Horizon สี่ ภาคห้าก็เล่นได้ครับเพราะว่าภาคห้าก็กินไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าเทียบกับเกมนี้นะครับถามว่ากินหนักกว่าไหมก็ใช้คำว่าพอๆกันนะครับแค่มันมี ใช้คำว่าแบบมันเป็นซีซั่นใหม่มากกว่านะครับ แต่เนื้อหาเกมมันก็ยังเป็นเนื้อหาประมาณกันอยู่นะครับแตกต่างกันไม่เยอะครับผม หกสิบกว่าเฟรม โอเคเลยนะครับ หกสิบกว่าเฟรมนะสบายๆครับ แรมกินอยู่เจ็ดจิกนะครับ การ์ดจอใช้งานอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ทำงานเต็มที่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามนี้ นะครับ อ่ะโอเค Forza Horizon ประมาณนี้เป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับสเปคเครื่องนี้นะครับใครรู้สึกว่าอ่าแรมแปดจิกอาจจะน้อยไป SSD หนึ่งร้อยยี่สิบจิกอาจจะไม่เพียงพออะไรอย่างนี้นะครับต่อการเก็บข้อมูลลูกค้าก็สามารถเพิ่มได้นะครับอาจจะเพิ่มแรมเป็น สิบหกจิกเพิ่ม SSD ก็แล้วแต่งบลูกค้านะครับก็อันนี้ก็เป็นสเปคเริ่มต้นให้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้อะไรมากมายนั่นเองแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อิ่มกับสเปคนี้นะครับคุณก็สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเติมได้ก็ทักมาสอบถามได้ที่ทางแฟนเพจ Facebook ที่ขึ้นให้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับอ่าโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ BossPC ด้วยแล้วกันขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ